สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาศิลปะนะคะ เราก็ยังคงเรียนเรื่องเดิมนะคะ นั่นก็คือเรื่องการตัดฉีกปะติดแสนสนุกนะคะ วันนี้ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาดังนี้ค่ะ กรรไกร สมุดวาดภาพ กระดาษสี กระดาษหนังสือพิมพ์ กาว ดินสอ ยางลบนะคะ ขั้นตอนแรกก็ให้นักเรียนใช้กรรไกรนะคะ ตัดกระดาษสีและกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ กระดาษที่นักเรียนหาได้นะคะ ตัดตามมุมไปเรื่อยๆนะคะ ตามตัวอย่างในวิดีโอเลยค่ะ ตัดให้ครบทุกสีเลยนะคะ พอนักเรียนตัดกระดาษจนครบหมดทุกสีแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเตรียมดินสอขึ้นมานะคะ ร่างภาพลงในสมุดวาดภาพนะคะ เป็นรูปบ้านนะคะหนึ่งหลัง และก็เป็นรูปต้นไม้หนึ่งต้นนะคะ นักเรียนวาดตามครูสีน้ำตามในวิดีโอได้เลยค่ะ กระดาษที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายนะคะนักเรียน ทั้งกระดาษสีก็มีสีมากขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมีกระดาษหนังสือพิมพ์ แล้วก็ยังมีกระดาษโปสเตอร์ หรือว่ากระดาษนิตยสารอีกด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้กระดาษทุกประเภทเลยค่ะ ติดลงไปที่ผลงานของเรานะคะ ขั้นตอนแรกก็ให้นักเรียนทากาวนะคะ ลงไปที่สมุดวาดภาพนะคะ นักเรียนทาไม่ต้องหนานะคะ ทาบางๆเกลี่ยให้ทั่วๆนะคะ แต่อย่าให้ออกนอกเส้นที่เราได้วาดรูปไว้นะคะ นักเรียนสามารถใช้กระดาษที่นอกเหนือจากที่ครูสีน้ำเตรียมเป็นตัวอย่างก็ได้นะคะ เอาที่นักเรียนหาได้ที่บ้านนักเรียนเลยนะคะ แล้วก็ สลับสับเปลี่ยนติดในบริเวณที่นักเรียนวาดรูปไว้นะคะ ให้มีความหลากหลายนะคะ พอนักเรียนสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองจนเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนล้างมือให้สะอาดนะคะ รอให้ผลงานของตัวเองแห้งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วถ้าเกิดบ้านใครมีปากกาเมจิกหรือว่าปากกาสีนะคะ สีดำก็สามารถเอามาตัดเส้นนะคะ ภาพก็จะเด่นขึ้นเหมือนในตัวอย่างนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีนักเรียนก็สามารถใช้สีไม้สีดำนะคะ ตัดเส้นได้เหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ